วิถีของคนดีมักจะทำดีได้ชั่วเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าวิถีของคนดีเนี่ยไปขัดผลประโยชน์คนชั่วหลายๆคน วิถีของคนดีมีลักษณะรู้เท่าทันคนหรือเปล่า บางทีการเป็นคนดีของเราก็ประมาณไม่ถูกนะ เราไปง้างความชั่ว เราไปขวางทางโจร ทำให้ชีวิตของเราอาจจะต้องมีศัตรูหรือว่ามีการถูกใส่ร้ายป้ายสีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นอย่าไปเจ็บนาน โอเคเจ็บ แต่ก็รู้แล้วก็วาง ว่าเนี่ยมันคือวิถีของคนที่จะต้องช่วยเหลือสังคม จะต้องนำความถูกต้องให้เกิดขึ้น เราก็มักจะทำดีได้ชั่วอย่างเงี้ยเสมอ ขอให้กำลังใจคนทุกคนนะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนบริสุทธิ์ที่เห็นเรา มีคนที่เห็นว่าเราทำอะไรอยู่ไม่น้อยทีเดียว แต่อาจมีเพียงคนไม่กี่คนที่พูดหรือทำให้เราต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ก็ไม่เป็นไร มันผ่านไปแต่คุณธรรมเรายังอยู่ สิ่งนั้นน่ะถึงมันจะร้อนหูในตอนแรก แต่มันก็จะผ่านไปเสมอไม่ใช่เหรอ แต่ความดีของเราก็ยังคงอยู่ สังคมยังต้องการคนประเภทนี้อยู่ ประเภทเราอยู่นะ แม่ขอให้กำลังใจคนดีนะ อย่าท้อ และลดบุคลิกตัวเองลงมา บุคลิกอะไรที่มันดูขวางหูขวางตาหรือเยอะเกินไป มันไม่เข้าตาของคนหลายๆคน ลองเปลี่ยนบุคลิกที่ยึดถือให้เป็นคนที่อนุโลมลงบ้าง บางทีมันทำให้ชีวิตของเราวิบากน้อยลงนะ การที่เราเน่ะไปทำให้สังคมมันดีขึ้น หรือไปชี้ผิดชี้ถูกอะไรก็ตาม บุคลิกของเรามีส่วนอย่างมากที่สร้างวิบากให้กับตัวเราเอง ในเรื่องของการทำดีได้ชั่ว โดนปัดแข้งปัดขาอะไรก็ตาม ลองลดตัวเองลงมา ทำเป็นไม่รู้แล้วศัตรูจะเป็นมิตรบ้าง พูดให้น้อยลง ทำอะไรเรียบๆ อย่าโหนขึ้นโหนลงมากมายนะ เพราะว่าบางทีเราจะต้องรับผัสสะจากสิ่งเหล่านั้นที่เรากระทำ แม่ให้กำลังใจนะ มองดูตัวเราว่าเราประมาณดีหรือยัง ทำไมปัญหาหรือผัสสะที่คนมองเราไม่ดียังเกิดขึ้นอยู่ ก็ยังไงอะทุกสังคมมันต้องมีคนมองเราไม่ดีอยู่แล้ว แต่ก็ขอให้มันน้อยที่สุด และระวังพฤติกรรมของตัวเรา อย่าให้รุนแรง อย่าให้ดูเยอะ อย่าให้ดูไปทำร้ายคนอื่นที่เขาไม่ชอบนะคะ แม่ขอให้กำลังใจคนดีทุกคน วันไหนทำดีไม่ได้ดี ทำดีแล้วโดนด่า บารมีเพิ่ม จำไว้ อย่าไปน้อยใจ นี่คือวิถีของคนดี จึงได้บารมีความดีอีกหลายเท่านั่นเอง